ย่า พี่รู้
น้ำมนต์
ทำไมไม่กิน มันใช้จมูกกินเหรอแม่
ดึงยาก
น้ำเมย
เข้าเข้าปากแล้ว
ใช้จมูกกินเหรอ ปิด
ทำไมอ่ะเป็นอะไร บอกพ่อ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 
ถ่ายรูป ช้างมันกินหญ้าถ่ายรูปไปหน่อย
ช้างกินหญ้าช้างกินหญ้าไม่มีอะไรไหนดูซิ นั่นไง
ทำไมช้างตามโตเท่าหัว
ตัวเล็กบอก
ช้างกินหญ้าลูกช้างกินหญ้า
ช้างไม่ได้มาหานะโม
ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าน้องไม่
กลัวน้องกลัว
อ่ะปิดปิดน้องกลัว
เคยเห็นช้างเลยเพราะว่าน้อง
น้องกลัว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 
ปิดแล้วลูกปิดแล้วปิดแล้วช้าง
ไม่เคย
ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว
กินหญ้าช้างกินหญ้าเห็นไหมอ้ำเลยนะช้างอ้ำอ้ำ
อืม
หนูอยาก
ช้างอ้ำอ้ำ
ไป
ขอไปฟังที่มันไม่หนูอยาก
ดูสิดูสิ
ให้ช้างไปหาน้ำมือเดี๋ยวไหม
โหตัวใหญ่มากเลยนะเนี่ย
บ้านก็
<laughs> นางกลัวจริงๆเลย มันเป็นอะไรอ่ะมันเป็นวิดีโออ่ะดูสิ <laughs> น้องเป็นมิสอะไรอะคะ นั่นหนูลองมาดูดิหนูใส่ได้น้ำมนต์จ๋าน้ำมนต์ ดูดูดูอะไรนี่ดิ <laughs> น่ารักอ่ะ <laughs> ดูน้องดิ เดี๋ยวดิ น่าดูดิคะ เฮ้ยทำหน้าลำดูคุณยายดีกว่าดูคุณยายมั่ง ไม่สามารถจับใบหน้าได้อืม
ยายรำยายรำเร็วๆยายรำ
ดูได้ไหม เฮ้ยหนูใส่อะไรอะคะ คุณยายคุณยายคุณยายดูนี่ค่ะ
โอเค
โอเคนะบ๊ายบายกันบ๊ายบาย
แม่ค่ะแม่จะไปทำธุระที่โลตัสไหม
อ่ะพ่อเก็บละ
เอาเอานี้เข้าเข้ามานี่ก่อนเข้า เอาไหม ไอ้นี่ โอ้อันนี้ โอ้โอ้นี่นี่ไปแล้วไปแล้วช้างมาหรือเปล่าตรงเนี้ยไปดู
เขาจะพา
จุงกระเบน
ช้าง จุงกระเบนจุงกระเบน
กัน
โอเคแล้วโอเคแล้วเอาเข้ามา โอเคแล้วลูกโอเคแล้วจ้ะ ไปดูช้างไปดูช้าง ช้างตรงนี้ก็มีไหมไปไล่ช้าง
เจ็บมาก
ไม่มีเจ็บหรอกไม่เจ็บ
ไม่เจ็บไม่เจ็บไปเดี๋ยวพ่อพาไป
ค่ะ
ไปเร็ว
ทีนี้เรากำลังจะมาไหว้พระ ที่อยุธยานะคะวัดใหญ่ชัยมงคล
แม่ค่ะทำไมไม่ต้องถ่ายด้วยเดี๋ยวมัน
คุณยาย
ไปไหว้พระกันก่อนนะ
ไปตามหาใครคะพี่ขุนปราบเหรอคะ พา น้ำมนต์น้ำเมยหนูมาไหว้พระก่อนลูกป้าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยนั่นค่ะ ไปไหนกันแล้ว น้ำมาจากไหน ตอนนี้เราก็ มาไหว้พระ <laughs> ที่อยุธยากันนะคะ <laughs> ไปหาพี่ไปหาพี่แล้วเร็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 ว พาเด็กๆมาไหว้พระกัน มอนเมย
ไม่ใช้ท่าอะไรด้วย
จูงน้องไปด้วยค่ะลูก
แค่โซสปีดเฉยๆ
เป๋ง
ฮะ
ดีๆ มาเอเชียมาลูก
ที่นี่วัดวัดใหญ่ชัยมงคลใช่ไหมคะ <laughs> เขาเล่นน้ำกัน
มันฉีดหนูอ่ะ
โอ้ยอันนี้คือ
มันฉีดหนู
ไม่เอาลูกไม่เอา
พี่วันรู้ไหมเมื่อกี้หนูโดนน้ำฉีด
ก็เพราะว่าเทศกาลวันสงกรานต์ไงคะ
ใครฉีดอ่ะ
<laughs>
เขาฉีด
อันนี้จะเป็น
แม่ขึ้นไปข้างบนไหม
บริเวณโดยรอบ
แม่ขึ้นไปข้างบน
น้ำน้ำมนต์ค่ะคุณพ่อให้ให้ไปนี่ก่อนนะยู ให้ไปไหว้พระก่อน โอเคนะ พี่มนต์ <laughs> น้องโม
มาฉีดเอง
อะไรนะคะลูก
เอามาฉีด
เขามาฉีดวันสงกรานต์เขาก็ฉีดได้สิคะลูก ใช่ไหมใช่ไหมวันสงกรานต์ฉีดได้ไหมคะโอ้ยไม่เอาลูกไม่เอา
ทำไม
พาพี่มนต์ไปลูกไปพาน้องไป โอเคเดี๋ยวเราไปไหว้พระทำบุญกันนะคะ
โหไม่ต้องหลายองค์
อืมนับได้ไหมคะว่ากี่องค์
ไม่
<laughs> เนาะ
ก็
<laughs> จำได้ไหมว่าเคยมาหรือเปล่า จริงๆเคยมา
ไม่เคย
ตอนนั้นน้ำเมยก็ยังตัวเล็กๆอยู่เลยหนูก็จำความได้แล้วที่เราไปถวายตรงนั้นไงคะ
ตรงอ่ะ
ปาลองดูซิมามีคิดว่าถ้าหนูเดินไปมามีหนูจะต้องจำได้ว่าหนูเคยมาโอเคปะ
ผีหรอ
ไม่มีค่ะข้างในเป็นมีพระนะคะ <laughs> ปาน้ำเมยเดินตามเลยค่ะเดินนำน้องเลยค่ะ โอเค <laughs> อ่าไปส่งน้ำพระค่ะอ่าคุณยายพาน้องไปส่งน้ำพระแล้ว มาน้ำมนต์น้ำมนต์มาส่งน้ำพระคนลูกไปเร็ว
ตรงไหน
ตรงนี้ไงคะไปตักน้ำตรงนี้ไงคะ นี่ไงตักน้ำตรงนี้เอาโอเค เอาเอาให้น้องตักด้วยลูกตักคุณยายพาหนึ่งจอกค่ะให้น้องตักด้วยนะจะได้ทำบุญนะคะ
มีดอก
อันนี้เขาเรียกว่าส่งน้ำพระพุทธรูปนะคะ สามสาวกับคุณยายนะคะ
โอ๊ยเสื้อเปียกหมดเลยอ่ะ โอ๊ย ดอกไม้หล่น
เอาดอกไม้มาวางค่ะลูก
ทำไมดอกไม้บาน
ในดอกไม้วางไหนคะลูก
แม่
ได้เลย ปาน้ำโมดอกไม้วางค่ะลูกพาวางตามพี่มนต์เลยนะคะ คุณพ่อพาวาง ถ่ายรูปกับคุณพ่อหน่อยสิคะลูกสามคนหนูน่ะ อ๋อโอเคไปเร็วไปเร็วไป แผนที่ของอะไรคะจังหวัดอยุธยาเหรอคะ ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนคะน้ำมนต์ เราอยู่กันตรงไหนคะ
อยู่กันตรงนี้ พ่อคะหนูรู้ว่าวัดใหญ่ชัยมงคลอยู่นี่ หนูเป็นคนรู้เองไม่มีใครบอก
วัด วัดอะไรนะลูก
วัดใหญ่
นะโม วัดอะไรนะคะ
เดี๋ยวใครยิ้มสวยเดี๋ยวจะพาไปกินขนม
วัดอะไรนะลูก
กินไอติมข้างหน้า
ใช่อ่ะยิ้มก่อนยิ้มหวานก่อนยิ้มหวาน เฮ้บอกน้ำโมกับน้ำโมยิ้มหวานใครยิ้มหวานที่สุดเดี๋ยวจะมีลูกอมให้จ้าเอ เอเดี๋ยวบังหน้าน้องลูกหนูหน้าใหญ่ลูก เอามา น้ำโมเอาเอานิ้วเอานิ้วลงอีกหน่อยค่ะลูกอ่า บอกน้องเอานิ้วจับมือน้องเอานิ้วลงนิดนึงอ่าโอเคประมาณนี้นะคะโอเคยิ้มหวานเดี๋ยวยิ้มหวานกันเลยเดี๋ยวจะได้ไอติมแล้วเออโอเคค่ะ หืม
แต่น้องก็สี่ขวบแล้วปีหน้า
อะไรนะ
หนูเห็นหมา
อยู่ไหนอะ
ตัวนั้นที่มันวนรอบอยู่อะ
แค่หมาเองไม่มีอะไรหรอก
หนูไปดูมันหนูเห็นมันเออ
อ๋อ เรียกน้องมาก่อนเร็ว โมโมมามีอยู่นี่นะ แม่อยู่นี่ลูก
ไปเอาไอติม ไปซื้อไอติม
ที่ไหน
ข้างนอกเข้าใจแล้วมานะ
เดี๋ยวก่อนรอยายก่อนเดี๋ยวคุณยายมาไม่เห็นหนูนะ หืม ไหนทำท่าดิลูก <laughs> ขึ้นบ้านเหรอคะลูก <laughs> นโมหันหันมาก่อนกอดคอน้องก่อนเร็วกอดคอน้องก่อน น่ารักน่ารักกันน่ารักน่ารักอ่ะนั่งนั่งนั่งพี่นั่งอยู่ค่ะ
แม่แม่มานะ
ไปเร็วไปเร็วไปนั่งกับพี่ก่อนเร็ว
แม่แม่ แม่แม่
อ๋อมุมนี้ location สวยมากเลย ดูแบบโบราณวัตถุมากเลยนะคะ
โบราณสถาน
ไม่ขึ้นไปขนาดนั้นนะลูก โอเคนะ
มันสูงมากเลยหนูไม่กล้า
โอเคเดี๋ยวกอดคอน้องไว้ อ่ะกอดคอน้องไว้อ่ะนะโม
ไม่ต้องกอดพี่แม่แล้วอ่ะ
รอกอดคอน้องไปก่อนเร็วนะไหนกันสินะโมนะโม <laughs> โมโมมาหาพี่พี่มีขนมให้แล้วนะโม นะโมจ๋า
นมนมนะโมโม
ไหนใครได้อะไรมาบ้างคะ
ไอติม
ไอติม พอไหมตัง อุ้ยไม่พอเอาพี่มนต์ไว้ดีกว่าไหม
ไม่เอาพ่อไว้ ไปเข้าดาวคนต่ำเยอะที่มันเยี่ยมก้าวไปถึงหัวใจ ใจถึงว่าเด็กแล้วไม่มีวิแววใครพาเที่ยวนา เราก็เป็นเด็กดีแต่ไม่มีคนข้างกายโอ้ โอ้ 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 เที่ยวคนเดียวเปลี่ยวจ้า จะมาไหมเนาะปีนี้จะมีแฟนไหมหนอปีนี้ปล่อยให้รอลุ้นมากี่ปีและปีนี้ต้องรออีกไหม อยากเจอเนื้อคู่แต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร ร้องเพลงรออยู่ตรงนี้ได้ยินมั้งไหม ฮะฮะมาไหมมาไหม จะมาไหมมาไหม มาไหมมาไหม บางวันครูก็ยังไรครูจะทำยังไง คนต่างหามีครูที่ไหนสอนความรักเรา เป็นนักเรียนดีการบ้านจะเยอะแค่ไหนก็เอา เราก็เป็นเด็กดีแต่ไม่มีคนข้างใจ